วันนี้ผมมาที่ห้างโรบินสันครับนี่เจอ chocolate mrbeat น่ากินมาก แต่ที่ผมอยากกินหมดนะครับ99 บาทหมด ต้องไปซื้ออันที่เป็นอันใหญ่กว่านะใช่ครับขโมยมันมีอยู่นี่นะมันเป็นรส milk chocolate ครับอยากกินอันนี้ หมดหมดหมดเลย อันที่ไม่อยากกินเนี่ยยังไม่หมดเลยครับ ผมดูนะครับดิอันที่ผมได้ซื้อนะอันนี้ยังไม่หมดนะเป็น199 milk chocolate เหมือนกัน แต่ใหญ่กว่าที่เกือบ200 บาทละชิ้นเดียว โอเคครับ เราจะลองมากินกันเลยดีกว่า แกะก่อนแกะก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็แกะพยายามแกะอยู่นะค่อนข้างแข็งนะ เพราะว่าเอาไปแช่เย็นอ่ะได้แล้วครับ ชิ้นเล็กๆนะกินหอมๆกัดเข้าไปเลยงำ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 อร่อยมาก คือเป็นรสชาติแบบหวานๆนะหวานๆเลย ต่อมาครับจะกัดลองคำใหญ่ ๆ เลยแล้วกัน โอเคครับ มา นี่มันก็มีเขียนว่า mrbeat ด้วยนะกับ feastables อร่อย
ความขม
แล้วก็มันไม่ค่อยขมมากนะครับ แล้วก็หวาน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 ๆเลย
เทียบกับ
อ่ะเรากัดอีกคำหนึ่งฟับ ก็เทียบกับไมโลเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบ mrbeat มากกว่า แล้วก็เทียบกับเฮอร์ชี่เนี่ย ผมชอบ mrbeat มากกว่าครับ มันหวานหวานๆให้คะแนน
กี่คะแนน
9 เต็ม 10 แล้วกันครับ